ทหารกับข้าปรนนิบัติข้าให้สบายข้าจะให้เจ้าเป็นอนุไม่ต้องเป็นทาสแล้วมาเถอะนะแม่นางนะ
ศาลหลงหวังเกาะอี้โจว
แม่นาง รอคนอยู่เหรอ เออ ข้าได้รับการฝากฝังจากสหายเก่าต้องพาแมวน้อยตัวหนึ่งไปหานาง
ท่านยาย ท่านลองดูว่าใช่อันนี้หรือไม่
อ๋อ อืม ไม่ใช่แมวนี้ข้าจำคนผิดแล้ว
ท่านยาย ท่านลองดูอีกที ใช่อันนี้หรือไม่
เจ้าคือเสี่ยวฉือ
ข้าเอง ท่านยาย ตอนนี้อาจารย์ข้าอยู่ที่ไหน
อาจารย์รอนานแล้วเจ้าไม่มาเดาว่าเจ้าอาจไปตามหาโจ๊กไม่ขมที่เย่ลั่วให้นางจึงไปตามหาเจ้าที่เย่ลั่วแล้ว
ไปเย่ลั่วแล้วเหรอ ข้ามาช้าไปก้าวหนึ่ง อาจารย์ข้าไปแล้ว
นึกเสียใจหรือไม่
อะไรเหรอ
เพื่อกลับมาแจ้งข้าพลาดที่จะได้พบกับอาจารย์เจ้า
นึกเสียใจสิ แต่หากไม่กลับมาหาท่าน เห็นท่านถูกท่านโหจับ ข้าก็นึกเสียใจทีหลังเหมือนกัน
ในโลกนี้ จะมีเรื่องที่ได้ทั้งกตัญญูและมีคุณธรรมอยู่
ไม่เป็นไรนี่ ยังไงข้าก็รู้ที่ไปของอาจารย์แล้ว ข้าไปหานางที่เย่ลั่วก็ได้ ท่านเป็นชาวเย่ลั่วไกลจากเย่ลั่วหรือไม่
ไม่ไกล
เช่นนั้นเดี๋ยวข้าจะไปหานางเดี๋ยวเดินทางเลย
ข้าไปส่งเจ้าแล้วกัน
ท่านส่งข้า
ข้าเพิ่งได้รับภารกิจต้องไปเหลียงโจว ทางเดียวกันพอดี
เช่นนั้นท่านก็กลับบ้านได้พอดีสิ มีท่านนำทางต้องไม่ผิดแน่นอน อันนี้ให้ท่าน
เจ้าแน่ใจนะ
ท่านไม่เอาก็แล้วไป
สั่งเว่ยจาวผู้บัญชาการเว่ยแห่งกวงหมิง
จดหมายลับของฝ่าบาทไม่เหนือความคาดหมายของใต้เท้าจริงๆฝ่าบาทให้ท่านไปเฝ้าติดตามดูหลูหวี
เจ้ากลับไปชิ่งคังก่อนเป็นตัวแทนดูแลภารกิจ รับจดหมายข้าดูแลความเคลื่อนไหวที่เหลียงโจวให้กับฝ่าบาทอย่าให้เขาเกิดความสงสัย
ข้ามาอยู่ข้างกายใต้เท้าใต้เท้าคนเดียวไหวเหรอ
วางใจเถอะอีกเดี๋ยวลุงผิงก็จะมาประสาน
ใต้เท้าใช้การเป็นเหลียงโจวเป็นข้ออ้าง เจียงฉือจะไม่สงสัยจริงๆเหรอ หวังจริงๆว่าแม่นางเจียงจะไม่เกี่ยวข้องกับสกุลเยี่ยน
ท่านย่า
จ้า
ที่นี่เคยเป็นซุ้มทหารยามใช่ไหม
แม่นางมองออกได้ยังไง
บนสะพานถงเฟิงมีกระดิ่งแขวนอยู่คงจะใช้เป็นเสียงเตือน กระท่อมเล็กๆนี้ก็ยังสร้างอยู่ในที่ค่อนข้างหลีกเร้นบนภูเขามองได้กว้างไกลเห็นสะพานถงเฟิงในสายตาพอดี
ข้าตาบอดร่างกายพิการเป็นอาเลอร์ที่อยากจะทำอะไรให้กับคนในเผ่าบ้างนะ
ท่านย่าอาเลอร์เคยพูดกับท่านไหมว่าเขาเคยเห็นผู้หญิงชาวเหลียงอายุราว40กว่าองอาจผึ่งผายคิ้วโก่งดังใบหลิวแต่งตัวอย่างจอมยุทธหญิง
ช่วงนี้ไม่มีชาวเหลียงที่เข้าเย่ลั่วผ่านทางสะพานแขวนนะ
นี่ไม่ใช่ทางเข้าเย่ลั่วทางเดียว สะพานแขวนเชื่อมด้านหลังของเย่ลั่ว อาจารย์เจ้าอาจไม่ได้มาจากทางนี้
ลุกขึ้น
เอาเรื่องเกิดเรื่องใช่ไหม หากทัพเจิ้งหยวนตายที่ชายแดนเย่ลั่วเย่ลั่วย่อมเข้าไปพัวพัน
พวกท่านไม่สะดวกข้าไปเอง
ลุกขึ้นหนีสิหนีสิ
อย่าทุบตีอีกเลย
หนีไป
เจ้าเด็กบ้าบอกว่าลงเขาก็อย่าเพ่นพ่านตอนนี้ล่วงเกินท่านทหารแล้วจะทำไง ท่านทหารเขาเป็นน้องชายข้าข้าขอโทษแทนเขาท่านปล่อยเขาไปเถอะ
โอ้นี่น้องชายเจ้าเหรอ
ใช่เขาเป็นน้องชายข้าท่านทำบุญทำทานเป็นผู้ใหญ่ใจกว้างปล่อยเขาไปเถอะ
ปล่อยเขาไปก็ได้ แต่นี่ที่เขาล่วงเกินข้าข้าจะไปคิดกับใคร
ข้าคืนเอง เจ้าเด็กบ้ายังไม่ไปสำนึกผิดอีก
ไม่เลวนี่เจ้าดูสิ
แล้ววิ่งเพ่นพ่านอีกข้าจะตีเจ้าให้หนักเลย
สม พี่ดุ
ท่านทหารบุญคุณยิ่งใหญ่ข้าจะขึ้นเขาไปจับสัตว์ป่ามาให้ท่านได้อิ่มหมีพีมัน
แม่นางอย่าเพิ่งไปสิข้าว่าเจ้าก็แก่นแก้วใช้ได้งั้นกลับไปค่ายทหารกับข้าปรนนิบัติข้าให้สบายข้าจะให้เจ้าเป็นอนุไม่ต้องเป็นทาสแล้วมาเถอะนะแม่นางนะ ไปกับข้าเถอะนะกลับไปกับข้านะโอ๊ย อีนางคนนี้กล้าทำร้ายข้าเหรอ
รีบพาเขาไปล้างแผลเร็วเข้าเดี๋ยวพิษจะเข้าสู่หัวใจแล้ว
เฮ้ยพิษอะไรจะพูดมาให้ชัดเจนนะ
ไว้ชีวิตด้วยไว้ชีวิตด้วย
เฮ้ยพิษโอ้ย
บ่าวท่องป่าเขามายาวนานเพื่อป้องกันสัตว์ป่าก็เลยทาพิษไว้บนมีดนี้ยาพิษนี้มีฤทธิ์รุนแรงถึงตายรายไหนก็รายนั้น
ไปเร็ว
ฮะ
รีบพาข้าไปล้างพิษเร็วเข้า
ต้องรีบล้างให้สะอาดเลย
ไป
เร็ว
รีบพาเขาไปล้างบาดแผลนะ
เร็วเข้าสิรีบพาข้าไป
ได้
ไม่อย่างนั้นพิษจะเข้าสู่
เร็วเข้าเร็ว
รีบพยุงข้าด้วยนะ
หัวใจนะ
เฮ้ย
ท่าน
ไป
โดน
ทหาร
เร็ว
พิษซะงั้น
อย่าลืมนอนพักผ่อน
เข้า
2-3 วันด้วยล่ะ
รีบไป
เฮ้ย
พี่อาล่าไม่เป็นไรนะทำไมถึงบาดเจ็บได้ล่ะ
อดทนหน่อย
พี่อาเลอร์สุดยอดมากเจ็บขนาดนี้ก็ไม่ร้องเลย
เจ้าไปให้พ้น ข้าไม่ต้องการให้เจ้าช่วย
กัดไว้อยากมีชีวิตรอดก็เชื่อฟังข้าเกลียดข้าไม่ใช่เหรองั้นว่าเจ้าหายค่อยมาไล่ข้าเอง
พี่สาวสุดยอดยิ่งกว่า
อดทนหน่อยนะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว